สวัสดีแฟนบอลที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมล่าสุดครับ เค ดี บี เควินเดอะบอยก็มีข่าวกับอัลนาเซอร์ครับตัวการนั่นก็คือพี่ ซี อาร์ เซเว่น ของเรานี่เองครับซึ่งเขาก็ได้แนะนำครับทีมอัลนาเซอร์ครับว่าให้รีบไปดึงตัว เค ดี บี เควินเดอะบอยมาเลยครับแล้วเขาจะยิงระเบิดเถิดเทิงโชว์ให้กับท่านผู้ชมทั้งโลกได้รับชมกันนะครับ อ่ะก็ต้องบอกเลยนะว่าสถานการณ์ตอนนี้ของ เค ดี บี ครับหรือว่าเควินเดอะบอยกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยกำลังเป็นที่จับตามองของสื่อและก็สโมสรต่างๆด้วยครับไม่ใช่มีแค่อานาเซอร์นะมีทีมอื่นจากเมเจอร์ลีกอีกนะครับเพราะว่าอย่างอินเตอร์ไมอามี่ก็ให้ความสนใจในตัว เค ดี บี เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกอย่างครับสัญญาระหว่าง เค ดี บี กับเรือใบสีฟ้าเนี่ยจะหมดลงกลางปีหน้าด้วยครับล่าสุดครับมุนโดเดโปติโบรายงานว่า ronaldo ครับหรือว่า ซี อาร์ เซเว่น นะครับกองหน้าอานาเซอร์เนี่ยส่งสัญญาณให้สโมสรหาทางเจรจาคว้าเดอะบอยมาร่วมทีมในอนาคตให้ได้ครับฝั่งสโมสรดังซาอุดิอาระเบียเนี่ยไม่มีปัญหาในการปั้นข้อเสนอที่จะมาพร้อมค่าแรงและโบนัสมหาศาลให้กับเดอะบอยอยู่แล้วแล้วคนมันมีตังค์ครับผมโอ้โหจ่ายพี่โดขนาดนี้คนนักแข่งยังไม่ร่วงเลยครับทำไมครับกี่คนก็ได้ครับมาเลยครับอานาเซอร์มีจ่ายนะครับผมแต่ทั้งหมดนี้ครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับสโมสรอย่างซิตี้แล้วก็อานาเซอร์มันขึ้นอยู่กับทางด้าน เค ดี บี ด้วยนะครับซึ่งนักเตะวัยสามสิบสามปีเนี่ยเขาต้องคิดแล้วครับว่าเขาจะไปไหนดีเมเจอร์ลีกหรือว่าซาอุดิอาระเบียดีนะครับผมซึ่งทางเป๊ปเนี่ยก็อยากจะรั้งตัวเขาไว้ให้อยู่กับทีมนะครับแต่ก็อย่างที่บอกแล้วมันขึ้นอยู่กับ เค ดี บี ถ้าเขาหมดไฟเขาก็ไปครับเลขอย่างครับคนอย่าง เค ดี บี เนี่ยเงินซื้อไม่ได้ด้วยนะครับผมหลังจากนี้จึงน่าสนใจครับโดยเฉพาะอานาเซอร์ครับที่พร้อมทำตามความต้องการของ ซี อาร์ เซเว่น โดยการมอบเสนอสัญญาสุดงามให้กับ เค ดี บี พิจารณาแต่สุดท้ายแล้วเขาจะไปอยู่ทีมไหนเราก็ต้องมารอดูกันละครับถ้าให้แอดเดาเนี่ยคนอย่าง เค ดี บี เนี่ยแอดว่าน่าจะไปเมเจอร์ลีกนะครับ แต่ก็ลองดูกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ